ครับวันนี้อยู่ช่องสหายหาสาระนะครับวันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของแอปหาเงินออนไลน์นะครับโดยการสะสมคะแนนอ่านนิยายอ่านอะไรต่างๆนะครับสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมก็ถอนไปวันที่8นะครับเข้ามาวันนี้นะครับวันที่10นะเวลา 8:47 น.นะครับก็คือของ Cashzine App นะครับเข้ามาจำนวนเงิน150 บาทนะครับก็จ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเขียน โชว์ไว้นะครับว่า Cashzine App นะครับ โอเคก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับก็จะเป็น เดี๋ยวผมไว้ไหนวะเนี่ย แอปตัวนี้นะครับแอปสีแดงCashzine App นะครับ มันก็จะมีในส่วนของอ่านนิยายนะครับวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเลย มันได้คะแนนสูงสุดก็คือ 1,000 คะแนนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ต้องกดอ่านเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น auto click นะครับในส่วนของการเลื่อนนะ สะสมคะแนนนะครับมีกดรับทุกชั่วโมงแล้วก็กดกล่องนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการถอนนิดนึงนะครับดูบันทึกก่อน โฆษณาขึ้นนะครับ ปกติกดข้ามได้นะโอเคข้ามได้อยู่ เราจะกดบันทึกหรือว่ากดดูถอนเนี่ยคือมันจะมีให้ดูคะแนนแล้วก็ มันจะมีโฆษณาขึ้นมาตลอดนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกว่า เรา ถอนไปเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับอันนี้วันที่ถอน มันไม่ขึ้นโชว์คันเฮ้ย ไม่ขึ้นโชว์นี่ว่าเราถอนไป ก็มาดูในส่วนของ ไอตัวถอนเงินเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันแสดงวันที่จ่ายนะผมถอนไปวันที่8นะครับเข้ามาวันที่10นะครับอันนี้เนี่ยระยะเวลาก็คือ5 วันนะครับโดยปกตินะก็คือไม่รวมวันหยุดนะครับ แต่ว่าผมถอนไปวันอังคารวันพฤหัสเข้าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ถามว่าผมถอนไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับก็10 กว่าครั้งแล้วแหละ ใกล้20 ครั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนคนที่เล่นนะครับก็คือถอนครั้งแรกเนี่ย10 บาทเนี่ยถอนได้เลยนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บนะแต่ว่าคะแนนเนี่ยต้องใช้ 25,000 คะแนนนะครับ เล่น ถ้าสมัครใหม่มันจะได้ 8,000 คะแนนนะครับเราเล่นประมาณ4 วันนะครับ 3-4 วันเนี่ยก็ได้ถอนนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นผมได้วันละ 5,000 ถึง 6,000 คะแนนนะครับสำหรับช่วงนี้นะ มาดูการถอนนิดนึงแต่ว่า10 บาทเนี่ยเสียดายมันถอนได้แค่ครั้งเดียวนะถ้ามันถอนได้ไม่จำกัดเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้มีช่องทางการถอนมี3ช่องทางนะครับมี True Money Wallet เติมเงินมือถือแล้วก็ ถอนเข้า PayPal นะครับอันนี้ของไทยเนี่ยน่าจะถอนไม่ได้ละแต่ว่าของเพื่อนๆของสปป.ลาวเนี่ยก็สามารถถอนได้นะครับแต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมนะคือค่าธรรมเนียมก็ประมาณ16 บาทมั้ง เงินจะเข้าอยู่ประมาณ10 84 บาท 70 เอ้ย 84 บาท 60 สตางค์นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมก็เคยถอน มาแล้วนะครับ ถอนไปทั้งหมด 2 ครั้งมั้งถอนเข้า Paypal อ่ะตัวนี้อ๋อมันไม่ขึ้นโชว์ละ อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนผมกดไปมันขึ้นโชว์อยู่นะ อ่ะช่างมันเถอะ มาดูในส่วนของการหาคะแนนนิดนึงนะครับ อ่านข่าวเนี่ยผมไม่ได้อ่านแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันมีอ่านข่าวนะ ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเหลือแค่นิยายแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีการหาคะแนนนะครับ มีหมุนวงล้อ มีกดรับทุกชั่วโมง แล้วก็กดกล่องไอ้ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หมุนวงล้อเนี่ยมันเหลือรอบ 11 โมงนะครับ ที่ผมยังไม่ได้หมุนนะ มันมีอยู่ 4 รอบนะครับ หมุนรอบละ 10 ครั้งนะลิ้นพันกันนิดนึงขออภัยนะครับ ในส่วนของทำแบบ ทดสอบเนี่ยมันหายไปละ ก็ค่อนข้างเสียดายอยู่นะ หรือว่าเราจะโหลดเกมก็ได้นะครับ เราต้องดูดีๆนะ บางอันนี่โหลดมาแล้วมันไม่ได้รางวัลนะครับ ผมเคยโหลดหลายอันละ มีตัวไหนน่าสนใจบ้างอ่ะ บางอันเนี่ยเราขอแค่ดาวน์โหลดมา ติดตั้งเนี่ยมันก็ได้คะแนนนะครับ จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าได้ 176 ก็ค่อนข้างน้อยนะ อ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ย คนเชิญเนี่ยจะได้ 7,500 คะแนนนะครับ คือมันต้องถ้า quest 2 quest 3เนี่ย เพื่อนๆต้องอ่านข่าวหรือว่าอ่านนิยาย2 เอ้ย 3 วันติดหรือว่า 7 วันติดถึงจะได้ไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมจะได้แค่ 7,500 นะครับ ถ้าส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาอัปเดตว่า